โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับถามว่าวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้จะทำคลิปเออสอนใส่ skin ครับผมนะใน Minecraft Edition เวอร์ชันหนึ่งจุดสองจุดศูนย์จุดเจ็ดครับผมนะหลังจากคนได้หลายคนได้พบปัญหาก็คือ เราไม่สามารถจะใส่ skin ได้แต่ว่าตอนนี้ผมใส่ skin ของผมไว้แล้วผมนะฮะอย่างที่ผมเห็นอย่างเห็นนะฮะนี่ครับผมนะครับนี่โอเคดูวิธีการใช้หลักการทำงานของมันผมใช้เออการใช้งานของ Skin Pack ครับผมนะคือนี่ครับผมนะผมได้สร้างเออ custom skin pack ขึ้นมาผมนะเป็นการใส่ skin ตัวเองเข้าไปนั่นเองครับผมนะครับแบบนี้นั่นเองอ่าแต่ว่าทีนี้ผมก็จะมาแจกแล้วก็จะมาเออสอนใช้งานเจ้าเออไอ custom skin ที่ผมที่ผมสร้างมาด้วยครับผมนะว่ามันใช้งานยังไงโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้งานของมันกันเลยครับผมนะครับ นี่ผมก็จะมาสอนใช้งานเจ้าไอเจ้า Custom Skin Loader กันนะผมนะฮะอ่าโดยที่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเข้าไปที่ดาวน์โหลดของคุณนะผมนะโอเคผมโหลดใน External นะครับผมนะฮะแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมนะครับผมก็จะพบกับเอ่อไฟล์ zip นี้ครับผมนะครับนี่ Custom Skin นะครับผมนะฮะนี่ by ThamTvMaster ผมนะฮะอ่าสิ่งที่คุณต้องทำนะผมคือคุณก็คือกดไปที่เจ้านี้ครับผมกด zip นี้จากนั้นกดไปที่ เอ เอส Viewer ครับผมนะครับ จากนั้นกดไปที่แตกไฟล์ครับผมนะครับกดจากนั้นก็เลือกไปที่เลือกเส้นทาง แล้วก็จากนั้นเลือกไปที่เอ่อโฟลเดอร์มีชื่อว่า Games com Mojang จากนั้นเลือกไปที่โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Skin Pack จากนั้นกดตกลงครับผมนะครับนี่ แล้วกดตกลงไปนะครับทำการรอแตกไฟล์จนเสร็จนะครับ โอเค จากนั้นสิ่งที่ผมจะให้คุณทำต่อมาผมนะครับ ให้ไปที่ไฟล์ skin ที่เราต้องการจะเปลี่ยนครับผมนะฮะซึ่ง skin ที่ผมต้องการจะเปลี่ยนผมใส่ในโฟลเดอร์นี้ครับผมนะฮะนี่นะครับคือ skin นี้ผมต้องการจะเปลี่ยนมาใส่แทน skin เดิมครับผมนะครับโอเคสิ่งที่คุณต้องทำครับผมนะคือ กดไปที่เพิ่มเติม จากนั้นกดไปที่อ่าย้ายไปที่นะครับ แล้วก็เลือกไปที่โฟลเดอร์มีชื่อว่า Games com Mojang แล้วก็ไปที่ Skin Pack แล้วก็ Custom Skin ครับผมจากนั้นกดตกลงนะครับผมนะครับ แล้วก็ทำการรอ โอเค ผมบรรยายไปปุ๊บนะสิ่งคุณต้องทำต่อมาคือให้เราไปที่นะครับ ที่ Games com Mojang Skin Pack ครับผมนะแล้วก็ Custom Skin โอเค เราจะพบว่ามันมี skin สาม skin อยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับผมนะฮะ อันนี้จะเป็น skin ที่เราเอามาใส่ในนี้ครับผมนะครับ ส่วนอีก สอง อันนี้จะเป็น skin ที่ผมเอาใส่มันเป็นพื้นฐานครับผมนะครับทำไมผมต้องเอามาใส่สอง skin นี้ครับผมนะครับ คือว่าไอ้สอง skin นี้จะมีลักษณะที่แตกต่างกันครับผมนะฮะ โดย skin คลาสสิกก็จะเป็น skin สตีฟคือจะมีความหนาที่จะเป็นแบบ skin ปกตินะครับ ส่วน slim ครับผมนะฮะจะเป็น skin ที่มีแขนที่จะบางกว่าแบบ skin ของอเล็กอะไรแบบนี้ครับผมนะครับ นั่นเอง อ่ะทีนี้สิ่งที่คุณทำต่อมาคือจะให้คุณเลือกครับผมนะคุณต้องการจะลง skin คุณเป็นแบบไหนระหว่างคลาสสิกกับ slim ครับผมนะครับ อ่ะผมจะลงแบบแทน slim นะผมก็ลบเอ่อไฟล์ไอ ภาพ skin สลิมเก่าทิ้งไปครับผมนะครับ กดลบตกลงไปครับผมนะครับ จากนั้นให้เปลี่ยนชื่อตรง skin ของเราผมนะฮะ ให้ตรงไม่เป็นคำว่าสลิมครับผมนะครับ นี่นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตกลงนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้มันกลายเป็นสลิม พี เอ็น จี ไม่ต้องสนใจครับผมนะ คือมันเป็นบั๊กของ เอ เอฟ Explorer แล้วผมนะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ อ่า โอเค จากนั้นสิ่งที่คุณทำต่อมาคือไปที่เอ่อ ไปที่เกมของเราผมนะครับ เกมผมอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ รอให้เกมมันขึ้นมาผมนะครับ โอเค พอคุณเข้ามาปุ๊บนะฮะ มันจะพบว่าตอนที่คุณเข้ามาโดยไม่ใส่ skin เนี่ย มันจะปรับ skin เราให้เป็นเอ่อ skin สตีฟเป็นแบบ default ผมนะครับ ถ้าเราแบบใส่ skin เราเก่าไว้เงี้ย แล้วมาเปิดใหม่เงี้ย มันจะเป็นสีดำแล้วก็ให้เรามันจะให้เราปรับเป็นสตีฟนะผมนะฮะ ทีนี้เราจะมา skin ที่เราเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่ผมนะให้เรากดไปที่ไอ้ตรงเครื่องหมาย ไอ้รูปไม้แขวนเสื้อผมนะครับ จากนั้นก็รอ นั้นก็จะพบกับตรงนี้ครับผมนะฮะ Your Custom Skin ครับผมนะครับ นี่ก็เป็น skin ที่เราผมเอามาใส่เมื่อสักครู่ตรงแทนตรง skin ที่เป็นเอ่ออเล็กนะครับผมนั้นเรากด confirm ครับผมนะครับ ทีนี้เราก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับเอ่อการใส่ skin ครับผมนะครับ นี่แบบนี้นั่นเอง ก็จบแล้วสำหรับวิธีการใส่ skin ครับผมนะ หาก ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมชอบมากกด subscribe สวัสดีขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย